วันนี้รู้สึกคันเป็นผิดปกตินะ
รู้ยัง <laughs>
ผู้ชายทั้งเกาะสมุยนะฮะอิจฉาผมแน่นอนนะฮะวันนี้มาอยู่คุณจ๊ะคันหูนั่นเองนะครับผม
ครับผม อ่าฮะ อือฮึ
ซึ่งอีกไม่นานนะคุณอีคิวฮะ
ครับผม
คุณจ๊ะจะมาที่สมุย ซึ่งเปิดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบเลย
ครับ
ที่
เกาะสมุยเฉวงสเตเดียมนั่นเอง
ถูกต้องครับผมสวัสดีครับคุณจ๊ะสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ สวยมาก
อือหือ
นะครับน่ารัก นะครับ
เห็นตัวจริงมาดีนะ
ผม อยากจะตามไปถึงห้องเลยนะครับผม
<laughs>
อ่ะวันนี้คุณจ้าสวัสดีครับวันนี้มาเกาะสมุยเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ค่ะครั้งแรกค่ะ
อ๋อเราสนุกไหมฮะวันนี้
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้เหรอคะพี่วันนี้ก็ปกตินะแต่ก็มันไม่ใช่
ครับ
feel หนูอะค่ะวัน
อือ
อ๋
นี้ใช่มันเป็นแบบ
ฮึ
อ
ไม่ได้มาเต็มวงอะไรอย่างนี้
อือฮึ
ครับ แต่วันที่จะมาวันที่แปด
วันที่แปดนี้เต็มวงแล้วก็แบบว่าสนุกกันแน่ๆหนูรับประกันได้เลย
ครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีอัลบั้มชุดใหม่ด้วย
ค่ะมีอัลบั้มชุดใหม่
ครับ เป็นชุดอะไรครับช่วยบอก
อัลบั้มชุดชุดใหม่ที่มีสองชุดด้วยกันพี่ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ชุดแรกคือหนูเอาอยู่
หนูเอาอยู่
ใช่แต่ชุดที่สองคือหนูชอบแรด
หึ
ว้าว
ใช่
หนูหนูขออีกทีครับ
ชอบแหละ
หนูชอบแรด
หนูชอบแรด
แต่ไม่ได้ทะลึ่งและก็ไม่ได้แรงด้วย
ไม่ได้ทะลึ่งครับ confirm ไม่แรงไม่แรง
แค่ว่าไปแบบว่าไปไปเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหม
อ๋อ
ดูสัตว์มีเยอะแยะแหละแต่ยืนยันว่าชอบแรด
ครับ
อ
คือแรดมันสวย
ืมมัน
ใช่ยังไงก็
คือ
น่ารัก
ชอบแรด
ชอบนอของมัน
มันน่ารักนั่นเอง
ใช่ใช่
นะครับนั่นคือ
ใช่ค่ะ
ชุดที่สอง
ครับผม
ใช่
นะฮะหนูเอาอยู่กับหนูชอบแรดนะฮะ
ชุดที่สองคือหนูหนูชอบแรดชุดแรกคือหนูเอาอยู่หนูเอาอยู่นี่ก็จะมีเพลงแบบ
ครับผม
สองแง่สองงามอ่ะพี่แต่ข้างในไม่มีอะไรนะ
อ๋อก็ก็คือคอนเซ็ปต์คุณจ้าก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่
คือประมาณนั้น
อยู่แล้วนะครับ
คือแบบ
ให้สนุกไว้ก่อน
ใช่ท่ายากหนูเยอะสตอวันแหล่อะไรอย่าง
ครับ
อ๋อ
เงี้ยแบบ ใช่เพลงแรงแรงแรง
ฟังงี้แล้ววันนั้นเราไม่ไปไม่ได้คิว
ไม่ไปไม่ได้
วันนั้นขออนุญาตไปด้วย
ใช่ค่ะ
ห้าม
นะครับ
ค่ะ
ครับผมไปเกาะข้างเวทีเลย
ค่ะ
นะครับผมอ่ะคุณอีคิวครับ
อ่ะ
เราได้มาคุย
สุดท้ายนี้คุณจ้าจะฝากอะไรถึงอ่า
ครับผม พี่น้องชาวเกาะสมุยครับ
อ่ะ
ที่อยากจะมาดูคุณจ้าครับผม
ก็อยากจะบอกว่าวันที่แปดนี้บางคนอาจจะแบบลังเลใช่ต้องมีลังเลแน่ๆพี่ค่ะอยากจะบอกว่าวันที่แปดเนี้ย
ครับผม ครับ ครับ
พบกันแน่นอนเจอความมันแบบมันและฮาและแบบ
เต็มรูปแบบเลย
นี่
ใช่
นะ
ครับโปสเตอร์ออกมาแล้วครับผมนี่เลยคุณจ้า
เต็มรูปแบบกันเลย เซ็กซี่ด้วยวันที่แปดใช่ค่ะ
ครับผม อ่า
ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณจ้านะครับอย่าลืมติดตามชมแล้วกัน
คุณจ้าครับ
ใช่
อัลบั้มเนี่ยมีท่าแบบเด็ดๆไหมครับเพราะว่าคันหูนี่เรา
โอ้ถ้าถ้าเด็ดเนี่ยหนูมีตลอดอยู่แล้วอ่ะ
เยอะ
นะครับ
ใช่
ขอสักท่า
ถ้าถ้าเด็ดๆเลยใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเด็ดๆเหรอ แบบ
มากมาย
เอาอยู่นี่มันก็คือปกติใช่ไหมปกติ แต่ในในใน เอ็ม วี ก็คือแบบอย่างนี้ เอาอยู่ใช่ไหมแต่ก็ปกติหนูถ้าหนู
เอาอยู่ สอนผมด้วยครับครับ
เอาเอาอยู่อย่างนี้
อ๋อ
เอาเอาอยู่
เอาอยู่ใช่ แต่ถ้าเล่น
อ่าเอาอยู่
เล่นคอนเสิร์ตสดๆนี่คือเอาเอาอยู่อย่างนี้เลยใช่
ครับ อุ้ย เต็มหน้าเลยครับ
อันนี้คือแบบใช่คอนเซ็ปต์หนูเลยพี่
ครับผมโอ้ชอบมากครับคุณจ้านี่ถือว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปดู YouTube
ชอบผมผมชอบเสียงนี้
เออเออ
ลองทำให้เดี๋ยวฟังสักครั้ง
อ๋อ
ขนลุก
ไป
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันที่แปดไม่มาไม่ได้แล้วนะครับพบกับน้องจ๊ะคันหูแน่นอนครับผมคุณที่คิวครับวันนี้เราก็ต้องรบกวนคุณ จ๊ะแค่นี้เนาะ
เดี๋ยวให้น้องเขาไปพักผ่อนก่อนอ่า
ใช่ครับดึกแล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
แอบรักเธอมาตั้งนานแต่ไม่หันบอกความในใจ กลัวว่าผิดพลั้งไปเธออาจมีใครเคียงข้างกาย ก็ไม่รู้อีทำพรือดีกับคำคำนี้ที่มีมากมายคืนเก็บไปจนวันตายฉันคง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้นะฮะผมอยู่กับสาวสวยท่านหนึ่งนะฮะก็คือคุณข้าวผัดนั่นเอง
Yes.
ครับผม ทำไมผมถึงพาคุณข้าวผัดมานะฮะเพราะว่าวันนี้เรามาที่ค่อนข้างที่จะไฮโซนะฮะก็คือร้านกาแฟ
Brother
อะไรนะ
Brother
กระแดะมากเลย
พูดบาโวผิดนะต้อง Brother
อ๋อโอเคโอเค โอ้โหแลบลิ้นด้วยใช่ไหมโอเคครับวันนี้ซึ่งวันนี้นะคุณข้าวผัด
ค่ะ
เรามีนัดกับศิลปินท่านหนึ่งครับ
อือหือ
วงอะไรฮะ
ตานาเวม
ตานาเวม
อยาก
เขาเป็นใครฮะ
ตานาเวมไง
ใครอ่ะ
บอกให้รักนะ
บอกให้รักนะ
ให้รักนะ
มีแต่เต็มนาวา
เออ
อ๋อคุณคำผวนอ๋อชอบเล่นคำผวนใช่ไหม ผมก็มี
ดิฉันชอบ
อ๋อชอบเล่นคำผวนนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะซึ่งนะฮะเรามานั่งรอเนี่ยคือคุณจันนาวาเนี่ยเฮ้ยคุณวงจันนาวาเนี่ยเขาหลงทาง
ค่ะ ค่ะ
เราหลงทางอยู่ก็ยังมาไม่ถึงเราก็เลยมานั่งที่ร้านกาแฟบาโว
บรรยากาศดีมาก
ครับปรากฏว่าเดินเข้ามาข้างในมานั่งสักพักนี่รู้สึกชอบ
ชอบค่ะ
เพราะปกติเราผ่านบ่อยนะที่เนี่ย
อยากจะเป็นเจ้าของเองเลยนะคะแต่ว่า
ครับ เจ้าของร้านโสด
โสด
ฮะชื่อคุณตับ
ตับ
ตับตับ
ฉันชื่อแก่
อ๋อ
ถ้ารวมกันก็เป็นตับแก่
<laughs> เนียนอ่ะ
นี่
เนียนมากอ่ะ
พี่คะ
ฮะ
พี่ตับหนูชื่อน้องแกค่ะ
อ่ะ present ไปเลยบอกเข้าไปเลย
พี่ตับเอ้ยพี่ตับคะ
ครับชื่อ
ชื่อน้องแกนะคะถ้าวันใดวันหนึ่งเราได้มา
น้องแกนะครับ featuring
featuring หรือว่า
ครับ
ร่วมหอ
ลงลง
ลงด้วยกันเนี่ย
เขาคงไม่ลงลงกับคุณหรอก <laughs> คุณมีคุณมีอะไรดีนะคุณจะเป็นแฟนเขามีอะไร
เราก็ โอ้ยทุกอย่างตั้งแต่หัวจดตั้งแต่หัวจดเท้าใช้เงินใช้เงินเก่งกินข้าวเก่งเที่ยวเก่งดื่มเก่ง
อ่ะยกตัวอย่าง ครับผม ของแถมของฝากมา ครับ ครับ อือหือ
อุ้ยได้หมด เลย
คุณสมบัติเหล่านี้นะผู้ชายชอบ
ชอบ
นะฮะชอบหมดเลย
ดิฉันใหญ่ด้วย
อะไรใหญ่ครับ แขนใหญ่
เพราะว่าแขนดิฉันเนี่ยชอบทำอาหารมากนะคะถ้าเกิดว่า
ครับ
ใครได้ฉันเป็นคู่ครองนะคะ
เสน่ห์ประจวักดี
เสนียดเหรอคะเสนียด
เสนียดเสนียดหรือเสน่ห์
เสน่ห์
อ๋อเสน่ห์ประจวักนะฮะ
เลิศมาก
ครับเอาล่ะคุณข้าวผัดฮะไปดูบรรยากาศรอบๆของร้านกาแฟบาโวซึ่งตั้งอยู่หน้าราชภัฏ
นะ ต้องบอกว่า สุดยอด
สุดยอดมากครับ
จริงนะคะมาที่นี่ได้เลยอาหาร
มาเลย ครับ
มีนะ
ยังไง
หรือเปล่าไม่รู้อาหารแบบกาแฟ
อาหารไม่มีแต่มีพวกอ่าคอซองพวกว่าของ
มีคอซอง
อ่า
คอซองเหรอ
คอซอง
คอซอง
ขนมปังไง
อะไร
ไม่รู้เราไม่ค่อยได้นั่งร้านหรูๆอย่างนี้เขาเรียกอะไรพวกเบเกอรี่อ่ะ
เบเกอรี่
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่เบเกอรี่นะคะ
ครับผม
เบเกอรี่
เดฟเดฟรีนะฮะ
เราต้องเบเกอรี่
อ่ะ เดี๋ยวเราชมนอกรอบร้าน
อ่ะเดี๋ยวลองชมบรรยากาศรอบๆร้านดูค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะมาเจอเต็มนาวา
เต็มนะบอก
ครับผม
กับคู่หู ริง
ลิงกิง เอาละครับวันนี้คุณข้าวผัดครับในที่สุดนะฮะคุณเต็มนาวาที่เราได้นัดไว้
ค่ะ
ก็ได้มาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป
หลังจากที่
ครับ
หลง
หลงทาง
หลงทางอยู่นานนะคะ
ครับผมก็บอกว่าเวียนเวียนเวียนสมุยรอบสามสามรอบเลยนะฮะแต่ว่าก็ได้มาถึงที่แล้ว
เขาเป็นเคล็ดไง
ครับ
ใกล้คือมันช่วงจะต้องเวียนเทียนไงเขาก็เลยเวียนซะเลย
ผมอยากจะบอกว่าผู้ชายคนนี้หล่อมาก ชวนคุณมาไม่ผิดหวัง
ฉันจะสิงได้ไหมอ่ะ
สิงไปเลยนะฮะปกติก็สิงอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอคุณเต็มดีกว่ากำลังนั่งรออยู่นะฮะเอาไปดีกว่าครับผม
ดีค่ะคุณเต็ม
อยู่ทางนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็คือ
สวัสดีครับ
โฉมหน้าของเต็มนาวาของเรานั่นเองนะครับผม
เต็มนาวานะคะตัวจริงเสียงจริงเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
สวัสดีพี่ๆคู่หูลิงกิ้งทั้งสอง
หล่อ
ค่ะพี่ข้าวผัดนะคะ
คนที่หน้าตาดีที่สุดมาสามโลก
สามโลกเลยนะฮะ
ครับหน้าตาดีไปถึงดาวนาแม็กเลย
โอ้ยไกลมาก ดูเหมือนเนี่ยอะไรนะโงกุลอ่ะดาแม็กมันเรื่องอะไรนะดราก้อนบอลอ่ะ
ขอบอกว่าโดนใจกระชากไวมากทรงผม
ทรงผม
ครับ
หน้าตา
โอ้ย
คนสมุยชอบเคสอย่างนี้แหละฮะหน้าตาโดนนะฮะ
แสดงว่าต้องทาเผ่าตาไกลลงมาเยอะ
เอาละครับ <laughs> วันนี้คุณเต็มนาวามานะฮะก็ต้องมีเรื่องราวมาพูดคุยกัน
ค่ะ
นะฮะได้
อ่า
เอาครับเรามารู้จักตัวตนของคุณเต็มนาวาเดี๋ยวเพราะว่าเพิ่งเป็นศิลปินหน้าใหม่
ๆใช่ใช่
แต่ว่าในความประสบการณ์นั้นไม่ใหม่เลยนะฮะ
เพราะ
ได้ข่าวว่ามีประสบการณ์เล่นดนตรีมาสิบแปดปีแล้วใช่ไหมฮะ
แบบปีเต็มนะคะถือว่าจัดแน่นเลย
ครับ เพราะว่า ร้องเพลงก็ตอนนั้นอายุสี่ขวบนี่เริ่มร้องเพลงแล้ว
สี่ขวบเริ่มร้องเพลง
ครับ
เพลงเพลงอะไรคะจำได้ไหมคะเพลงแรก
จับไมค์ได้เลยเหรอ
เป็นเพลงลูกทุ่งฮะเมื่อก่อน
ที่ร้อง
คุณพ่อจะชอบฟังเพลงลูกทุ่ง
อ๋อ
ครับก็คุณพ่อก็เปิดกรอกหูทุกวันตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ พอเกิดออกมาก็ร้องว่าโอ้เย่
โอ้เย่เลยนะฮะ
ครับ
คุณพ่อดูเพลงอะไรฮะดูเพลงหรือดูคลิปฮะโอ้เย่เนี่ยผมก็ดูนะรายการนั้นนะโอ้เย่โอ้เย่ฮะ
ผมก็ดูเหมือนกันครับ
ดูใช่ไหมครับ
ไม่คุณเต็มเคยบอกโอ้ เยโอเยโอโอเยเคยฟังเปล่าโอเย
โอโอเยโอเยโอโอเยเต็มฮะ
อ่ะ
อัลบั้มชุดนี้ออกมา พร้อมที่สุดแล้วนะฮะช่วยบอกคนสมุยฮะช่วยบอกบ้างครับ
ครับ อ่า
อาทิเช่นเพลงที่กำลังแบบว่าซิงเกิลล่าสุดเลยอะไรเงี้ย
เพลงที่กำลังโปรโมทตอนนี้ฮะ
เพลงใช่ไหมฮะมีเพลงอ่ามีแฟนหรือไม่
ครับ มีแฟนหรือไม่
อ่าเป็นเป็นคำใต้ฮะ
ไม่มี
คือมีแฟนแล้วไม่นี่
จะจีบเหรอคะ
เป็นภาษาใต้
อ่ะฮะ
เปล่าใช่ไหม
เดี๋ยวที่
ปอย
เดี๋ยวสิ
อืม
เขาผ่านเธออย่าเพิ่งสิงพี่เขา
อ่ามีมีแฟนหรือไม่
เออ
อืม
อ่าถ้าพี่น้องอ่าชาวภาคภาคอื่นภาคอีสานภาคกลางฟังไม่รู้เรื่องก็คือ
ครับ
มีแฟนหรือไม่หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยัง
ถ้าเป็นคนอีสานมีแฟนหรือบ่
มีแฟนหรือบ่
ถ้าเป็นคนเหนือเอ่ออะไรนะมี อืมอันนั้นแหละ
มีแฟนเหรอมีแฟนเหรอกะ
มีแฟนเหรอ
มีแฟนแล้วกา
ประมาณนั้น
เออนะครับ มีสัมภาษณ์คุณเต็มอีกไหมฮะเห็นบอกว่าปลื้มมาก
ก็จริงๆไม่ใช่คนใต้นะ
ครับ นอกนอกเรื่องก็ได้ฮะไม่ต้องเกี่ยวกับงานก็ได้ครับผมเข้าใจ
ไม่ไม่จริงๆคือไม่ได้เป็นไม่ได้คนใต้
ครับผม
แล้วก็ก็ไม่ใช่คนใต้
แล้ว ชอบคนใต้ไหม
ก็ รักดีกว่ารักเลยอ่ะ
รักดีกว่านะครับ
รักเลยอ่ะคนใต้
ถ้ามีแฟนอย่างเต็มยอมไหมฮะ
อืม เราอะเอาเขาเหรอไม่เอาเรา
อุ้ยเขิน
เขาไม่เอาแล้ว
อะ
อุ้ยเขิน
เราจะทำยังไงอะ
อ่าโอเคครับก็พอสมควรนะฮะรบกวนเวลาคุณเต็มนะฮะเดี๋ยวจะมีได้ข่าวว่ามีสัมภาษณ์ต่อ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องให้คุณเต็มเนี่ยไปสัมภาษณ์ต่อนะฮะนี่ขอบคุณคุณเต็มมากครับผมสวัสดีครับแต่ว่าก่อนจะไป
ครับ
นิดนึง
นิดนึงครับ
นิดเดียวค่ะ
อ่ะ
คุณเต็มจะต้องทำท่าคู่ลิงกิ้งเราก่อนนะ
ขอท่า
ต้อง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 อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะเป็นท่าบังคับ นี่ผมสอนให้ก่อนผมสอนให้ก่อน
เอาสอนสอน
คู่หูลิงกิ้งอย่างนี้นะครับผม
ไม่ใช่คันหูนะ
ว่าจะพูดพอดีเลย
อ่า
พี่นี่แย่งซีน
<laughs> พร้อมยังฮะ
อ่ะพร้อมแล้ว
อ่าทำได้
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามคู่หูลิงกิ้ง โอเคขอบคุณครับ
คันจริงนะ
แอบรักเธอมาตั้งนานแต่ไม่หันบอกความในใจ กลัวว่าผิดพลั้งไปเธออาจมีใครเคียงข้างกาย ก็ไม่รู้อีทำพรือดีกับคำคำนี้ที่มีมากมายคืนเก็บไปจนวันตายฉันคงไม่ไหวคลายรักเธอ แอบเพ้อในใจ